พ
ลงไปนั่ง
วงมาลาย ลอยไป ลอยมา โอ้แม่พวง มาลาใครนอมา ลอยเรือ
พวงมาลายลอยไปลอยมา พวง ลอยมาโอ้จะพวงมาลาใครน้อมาลอยเรือ พวงมาลายลอยไปลอยมา ลอยไปลอยมาโอ้จะพวงมาลาใครน้อมาลอยเรือ
โปรดเอ็นดูชูช่วยกระผมด้วยคุณนาย ทั้งสาวแก่แม่ไม้ที่เรียงรายล้นเหลือผมคนขัดพลัดถิ่น มาหากินตอนค่ำอาชีพการกระทำ ผมเล่นแต่รำเอื้อเฟื้อคนเอาชิงฉับกลับกลองพอเลี้ยงท้องผมมา สู้แบกเอาอายใส่บาสู้เอาหน้าเข้ามาเถือเพราะความจนทนด้านจึงจากบ้านสัตเสียญาติกานาติเก ต้องห่างเหเมินเบื่อหัวอกของผมมีกรรม ให้ชอกช้ำ ในหัวใจจะข้ามน้ำก็ยังไม่ได้เหมือนมีแต่พายขาดเรือ พวงมาลายลอยไปลอยมา อาศัยลำคำชูอาศัยที่ครูสอนสั่ง ถึงถูกเขาด่าว่าบางก็นึกว่านั่งแลกเนื้อสู่ทนลำบากตรากตรำมาหัดร้องรำทำท่าเหมือนวิกลคนบ้าแต่เป็นวิชาหาเหยื่อสันโดษเดียวเที่ยวจรเอาทางกลอนอุปถัมภ์การละเล่นเต้นรำอาบแต่น้ำใครเหงื่อพึ่งท่านผู้ดูขอกราบท่าน หารับประทานทางเสียง ไม่ค่อยจะพอหล่อเลี้ยงไว้เป็นเสบียงเหลือเฟือโอ้โอ้อกตกยากมาทางถากกันเล่นสะกดใจให้ท่านเห็นเหมือนเอาพิมเสนไปแลกเกลือ
นี่เราเป็นลิเกนะแต่เนี่ยเนื้อลำตัดใช่ไหมมันเป็นอีกทำนองหนึ่งคือเราจะโชว์ลำตัดให้มากๆอันนี้ได้เป็นลิเกร้องไปละนี่เกลืองหน่อยเพราะว่ากลอนลำตัดนี่เป็นกลอนลำลิเกลืองในยุคนี้ของลิเกร้องกัน
มากมาก ไม่มีปีพาดรับนะเจ้
มีนะนั่นไงเราเยอะแยะไป
โอ้มีเหรอ
ของศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ
โอ้วันนี้
ของสวเนี่ยศูนย์สังคีตศูนย์
มานัดเมืองนนท์มาตีลิเกมาตีปีพาดนะ ลองดูหน่อยนะ
ลองดูหน่อย
ถ้ามั่งมี สีสุข ผมเองไม่ทุกข์ ไม่ร้อน มีบ้านอยู่คู่นอน จะไม่อาวรณ์เลยสักมือ มีไรนาสาโท พุทโธเอ่ยขาดแคลน เหมือนกับต้นไม้ไร้แก่น ไม่น่าแน่นยืดเยื้อ ทั้งเสียงชื่อลือชาว หรือแม่สาวสาวน้องจะแล พี่ขัดสน จนแท้ หรือว่าสีแพรน้องจะเอื้อ พอพี่เอ่ยปากฝากรัก เขาก็จะผลัก สวาด โอพอระยำลำตัด ก็มันทำให้ขาดสิ้นเชื่อ ยิ่งนับวันนานไป ก็สู้ไว้แก่เท่าผมเปรียบเหมือนหนุ่มนาข้าวมาพบแม่สาวหน้าเกลือ
ลงด้วยกลองรำมนา ให้พิพาทรับลงด้วยกลองรำมนาก็ได้ ใครมา ลอยมา